สวัสดีค่ะวันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ วันนี้พามาทำเมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อนกันค่ะ นี่วันนี้เราก็ได้กระดูกอ่อนมาเหมือนเดิมนะคะ เจ้านี้เนื้อเยอะมากกระดูกกรุบกรุบอ่อนๆเลยค่ะ ไม่มีกระดูกแข็งเลยนะคะ อันนี้เราก็มาหั่นเตรียมล้างทำความสะอาดกระดูกอ่อนซะก่อนนะคะ อันนี้ได้กระดูกเขาเรียกว่าอ่อนชายโครงนะคะ กระดูกอ่อนก็จะมีสองอย่างอ่อนชายโครงกับอ่อนใบพายนะคะ นี่เราก็มาเตรียม เครื่องสมุนไพรนะคะ ก็ใส่ตะไคร้นะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาทุบๆตีๆหั่นนะคะ อย่าไปสับหรือปั่นนะคะ เพราะว่ามันจะเผ็ดมากเกินไปนะคะ อันนี้เราใช้ใส่แบบทุบๆตีๆแล้วก็ให้มันเผ็ดพอประมาณนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปปรุงเพิ่มด้านนอกนะคะ อันนี้ก็ใส่หอมยาไอหอมแดงนะคะ ทุบๆตีๆอย่างเงี้ยนะคะ นะแล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนี่ก็หลังบ้านนะคะ งามมากเลยได้ฝนนะคะ แล้วก็มีรากผักชีนะคะ แล้วก็เอาต้นผักชีเนี่ยไปใส่ด้วยเลยเพิ่มความหอมนะคะ ต่อมาเราก็มาทอดพริกแห้งก่อนค่ะ ใช้พริกแห้งประมาณ เจ็ดแปด เม็ดนะคะ ทอดให้เหลืองให้กรอบนะคะ มันจะหอมมากพริกแห้งนะคะ อันนี้ก่อนอื่นเราก็มาต้มน้ำนะคะ ต้มอ่าลวกกระดูกอ่อนซะก่อน ลวกน้ำทิ้งซะก่อนรอบหนึ่งนะคะ เพื่อขจัดพวกคราบเลือดต่างๆกลิ่นคาวนะคะ เนี่ยค่ะ ต้มให้เดือดสักประมาณ สิบ นาทีนะคะ หมูก็จะสุกประมาณไประดับหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะมาต้มจริงแล้วนะคะ ก็ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ ไม่ต้องถึงกับเดือดนะคะ แล้วก็เอากระดูกหมูที่เราลวกไว้แล้วเนี่ยใส่ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำก็จะใส น้ำซุปของเราก็จะใสนะคะ เพราะเราลวกไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเจ๊เล็กก็จะใส่ ซุปก้อนหนึ่งก้อนนะคะ ซุปหมูนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่อง ต้มแซ่บลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็มี ตะไคร้หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็ใบมะกรูดรากผักชีนะคะ ใส่ให้หอมเลยค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะ เราก็ใส่ ไข่นะคะ เจ๊เล็กจะใส่ไข่ไปหนึ่งใบนะคะ เพื่อเพิ่มความนัวอร่อยมากนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ ต้มแซ่บใส่ไข่นี่จะนัวมากเลย อันนี้หลังจากที่เราเคี่ยวไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็ใส่ไข่ ทีนี้รอเดือดนะคะ ค่ะ เนี่ยคนให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะ ไข่จะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ จะได้น้ำซุปนัวๆ ต่อมาเดือดแล้วเราก็ใส่ พริกทอดลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ ผักชีลงไปนะคะ หอมมากนะคะ หลังจากนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟเราก็ปรุงรสด้วยมะนาวพริกป่นนะคะ บีบมะนาวน้ำปลา